ครม.เคาะแล้วเราไม่ทิ้งกัน ขยายสิทธิ์ให้เงิน 5,000 บาท จาก 9 ล้านขยายเป็น 14 ล้านคน เยียวยา 5,000 บาท ขยายสิทธิ์ให้เกษตรกร นักศึกษาทำงานพาร์ทไทม์ได้ด้วยนาน 3 เดือนครับ จากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้จ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ในมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่ลงทะเบียนผ่านทางช่องทาง www เราไม่ทิ้งกัน .com เพิ่มจาก 9 ล้านคนเป็น 14 ล้านคน เป็นระยะเวลา 3 เดือนนั้น ซึ่งวาระนี้กระทรวงการคลังรายงานที่ประชุมครม.จากการเปิดให้ผู้ได้รับผลกระทบลงทะเบียนตามมาตรการเราไม่ทิ้งกันตั้งแต่ 28 มีนาคม จนถึงวันที่ 16 เมษายน พบว่าผู้ลงทะเบียนมีจำนวนสูงถึง 27,760,000 คนครับ ซึ่งพบว่ามีจำนวนมากกว่าที่ประมาณการไว้ อีกทั้งยังได้รับเรื่องร้องเรียนของเกษตรกรแต่ประกอบอาชีพลูกจ้างแรงงานหรือประกอบอาชีพอิสระเป็นหลัก ดังนั้นจึงเห็นสมควรให้ผู้ได้รับผลกระทบกลุ่มนี้ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการดังกล่าวด้วย ทั้งนี้หากผู้ได้รับผลกระทบกลุ่มดังกล่าวได้รับสิทธิ์ตามมาตรการแล้ว จะไม่สามารถขอรับความช่วยเหลือจากมาตรการใดๆของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อีกต่อไปครับ นอกจากนี้ผู้ได้รับผลกระทบบางกลุ่มปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลนักเรียนนักศึกษา แต่เป็นนักเรียนนักศึกษาไม่เต็มเวลา และประกอบอาชีพลูกจ้างแรงงาน หรือประกอบอาชีพอิสระเป็นหลัก ดังนั้นจึงเห็นสมควรให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มนี้ได้รับสิทธิเยียวยาตามมาตรการ 5,000 บาทนี้ด้วยครับ ดังนั้นกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วเห็นสมควรเสนอทบทวนมติครม.เกี่ยวกับมาตรการการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึงดังนี้ครับ 1. ขยายจำนวนผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ของมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ให้ครอบคลุมทั่วถึงผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 จากเดิมจำนวน 9 ล้านคน ขยายให้เป็น 14 ล้านคนครับ 2. ขยายกรอบวงเงินสำหรับการใช้ดำเนินโครงการจากเดิมกำหนดไว้ 45,000 ล้านบาท ขยายเป็นจำนวนเงิน 210,000 ล้านบาทครับ ซึ่งจะเป็นการจ่ายเงิน 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ให้กับประชาชน 14 ล้านคน ซึ่งประกอบไปด้วย 1. งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวนไม่เกิน 45,000 ล้านบาทที่ได้รับจัดสรรตามมติครม.เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 63 เพื่อชดเชยรายได้ในเดือนเมษายน 2563 ครับ 2. งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2563 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เพิ่มเติมจำนวนไม่เกิน 25,000 ล้านบาท เพื่อให้เพียงพอต่อการชดเชยรายได้ของผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์จำนวน 14 ล้านคน ในเดือนเมษายน 2563 ครับ 3. เงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พศ 2563 จำนวนไม่เกิน 140,000 ล้านบาท เพื่อชดเชยรายได้ให้กับผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์จำนวน 14 ล้านคน ในเดือนพฤษภาคม และเดือนมิถุนายน 2563 ครับ ทั้งนี้กระทรวงการคลังได้ดำเนินการตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่าย งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น พศ 2563 แล้ว และขอให้สำนักงบประมาณนำเสนอความเห็นในเรื่องดังกล่าว ประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในคราวเดียวกัน อีกทั้งการดำเนินมาตรการเข้าข่ายลักษณะของกิจกรรม มาตรการหรือโครงการ ตามบทบัญญัติในมาตรา 27 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง พศ 2561 พรบวินัยการเงินการคลัง และประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังในอนาคต พศ 2561 โดยกระทรวงการคลังได้จัดทำรายละเอียดข้อมูลที่ต้องนำเสนอตามบทบัญญัติในมาตรา 27 แห่งพรบวินัยการเงินการคลังเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ที่ทางคณะรัฐมนตรีเคาะแล้วว่าขยายสิทธิ์จาก 9 ล้านคนเป็น 14 ล้านคน ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนี้ครับ และขอแสดงความยินดีกับกลุ่มเกษตรกรที่ไม่ได้ทำเกษตรกรแล้ว และกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ คณะรัฐมนตรีเห็นสมควรให้ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากมาตรการเราไม่ทิ้งกันด้วยครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ